อันนี้เราพาเขากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ หมอบอกว่าเขาติดเชื้ออหิวา แต่ว่าเป็นอหิวาของสัตว์นะคะ มันไม่แพร่เชื้อสู่คนค่ะ แล้วก็คือเขาอ่อนแรงมาก เขาไม่สามารถกินอาหารได้ด้วยตัวเอง ก็ให้น้ำหมอเขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อให้นะคะ แต่หมอเขาบอกว่า น้องไม่น่าจะอยู่ได้นานนะคะเพราะว่าน้องเขาอ่อนแรงมากๆ เขาไม่มีแรง อันนี้ปกตินกเนี่ยเขาจะกลัวคน ถ้าคือเราเดินเข้าไป ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้นะคะ ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยเขาก็บินละ เขาจะกลัวคนมาก แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่มีแรงที่จะบินแล้วนะคะ แล้วก็ตาของเขาเนี่ยตอนนี้มองเห็นได้แค่ข้างเดียว อีกข้างมันเป็น หมอบอกว่าเยื่อบุตาอักเสบ แล้วก็เป็นต้อขึ้นที่ตา ก็คือเขามองไม่เห็นค่ะ เขาจะมองเห็นได้แค่ตาข้างซ้าย ตาข้างขวาของเขาเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ ตอนนี้ คือหมอเขาดูแล้วว่าไม่น่าจะรอด แต่เขาก็สงสารนะคะ เขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อให้ เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ให้ยาอะไรมา เขาก็ให้สลิงมาอันหนึ่งให้เราฉีดน้ำ เหมือนกับให้น้ำเขา จนกว่าเขาจะกลืนเองได้ แต่ตอนนี้เหมือนเขาไม่รับอะไรเลย เหมือนเขาไม่เนี่ยนะ สังเกตดูนะคะ เขาจะ เหมือนคล้ายๆสับประงก ก็คือเขาหมดแรง เป็นบางจังหวะเขาก็จะแบบว่า ล้มพับลงไป ซึ่ง เรา ก็คงจะดูแลไปจนกว่าเขาจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรไปได้มากกว่านี้แล้วเนาะ ป่าคือเขาไม่สามารถบินได้แล้วค่ะ ตอนนี้มันก็ต้องดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าน้องเขาจะ คือถ้าหายก็หาย ถ้าไม่หายก็ คุณหมอก็บอกว่าไม่น่าจะรอด ก็คงต้องให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ ไปก่อน จนกว่าจะ วาระสุดท้ายของเขานะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยออกไปก็ แถวนี้มันมีป่า ถ้าไม่โดน งูกินนะคะ มันมีตัวเงินตัวทองด้วย ถ้าไม่โดนงูโดนตัวเงินตัวทองกินก็ต้องโดนแมวกัดอยู่ดี ก็เลยต้อง ให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ ก็มาเอาใจช่วยเจ้านกน้อยด้วยกันนะคะ อยากให้เขารอดนะคะ ถ้าเขาหายจากเป็น อหิวาเขาก็น่าจะบินเองได้นะคะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปเนาะ ก็ ยังไงก็จะมาอัปเดตอาการของน้องเขาให้ฟังนะคะ รบกวนเพื่อนๆตั้งชื่อให้น้องหน่อยได้ไหมคะ ไม่รู้จะตั้งชื่อให้ว่าอะไร ร่วงลงมาหล่นลงมา มาเจอกันโดยบังเอิญเนาะ ก็ช่วยไว้ พาไปหาหมอ รบกวนเพื่อนๆตั้งชื่อให้กับ เจ้านกน้อยหน่อยนะคะ คลิปนี้นะคะ นานาก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ